สวัสดีนักเรียนชั้นม.2 นะคะ วันนี้เรามาพบกันใน location ใหม่นะคะลูก <laughs> ห้องสตูดิโอของครูเปลี่ยนไปไม่ใช่ห้องพี่ม.3 แล้ว ตอนนี้ครูอยู่ที่ศูนย์ Honda นะคะ ศูนย์ Honda สุรินทร์คุณครูเอารถมาล้างแอร์นะคะ มาพูดกันต่อเลยนะคะ ในชั่วโมงนี้เราจะเรียนกันเรื่องบทประยุกต์ อุ้ย คุณครูสวัสดีชั้นมไหน อันนี้ม.1 สิม.1 นะ ต่อไปนะคะ เราเรียนเรื่องบทประยุกต์นะคะ บทประยุกต์ก็จะแยกออกเป็น 3 หัวข้อย่อยๆนะคะ โดยในวันนี้เราจะเรียนหัวข้อแรกก่อนก็คือ การเปลี่ยนหน่วยอุณหภูมินะคะ ซึ่งการเปลี่ยนหน่วยอุณหภูมิเนี่ย คุณครูเชื่อว่านักเรียนน่าจะเคยได้เรียนในตอน วิทยาศาสตร์ ตอนที่เราเรียนวิทยาศาสตร์แล้ว นะคะ สูตรในการเปลี่ยนหน่วยอุณหภูมินะคะจำไว้เลยนะ C ส่วน 5 เท่ากับ F ลบ32ส่วน 9 โดยในที่นี้นะคะ ค่า C คืออะไร C แทนอะไรคะ องศาเซลเซียสใช่ไหม ส่วน F เนี่ยแทนองศาฟาเรนไฮต์ ลักษณะโจทย์ก็คือจะเป็นโจทย์ประเภทที่แบบ ให้องศาเซลเซียสมาแล้วถามหาองศาฟาเรนไฮต์ เพราะฉะนั้นถ้าเขาให้องศาเซลเซียสมา นักเรียนก็แทนค่า C เป็นเลขที่เขาให้มาใช่ไหม จากนั้นก็ย้ายข้าง ย้ายไปย้ายมาเพื่อให้เหลือค่า F ค่าเดียว แสดงว่าเราต้องย้ายพวกก้อนนี้ออกไปอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมคะ คือประมาณนี้ค่ะ โอเค มาดูโจทย์เลยนะคะ ตัวอย่างที่ 1 เขาบอกว่านักปีนเขาคนหนึ่ง วัดอุณหภูมิบนยอดเขาได้ 38 องศาฟาเรนไฮต์ อยากทราบว่าอุณหภูมิที่เขาวัดได้เนี่ยจะเท่ากับ กี่องศาเซลเซียส แสดงว่าเขาถามหาค่า C ใช่ไหม เราก็เขียนเลยค่ะวิธีทำ วิธีทำนะคะ จากสูตรค่ะ สูตรอะไรนะเมื่อสักครู่ C ส่วน 5 เท่ากับอะไรคะ เท่ากับ F ลบ32 ส่วนอะไรคะ ส่วน 9 นะคะ อาจจะได้ เขาให้องศาฟาเรนไฮต์มาแล้ว เพราะฉะนั้นด้านซ้ายก็จะเหลืออะไรคะ C ส่วน 5 เท่ากับ F F ในที่นี้ให้มาแล้วคือ 38 ก็แทนไปเลยค่ะ 38 ลบ 32 ทั้งหมดส่วนด้วย 9 นะคะ เราต้องการหาค่า c ใช่ไหม 5 หาร c อยู่ เราต้องย้ายไปทำอะไรคะ ย้ายไปคูณนะคะ ย้ายไปคูณฝั่งนี้ เพราะฉะนั้นอาจจะได้ ทางนี้ก็เหลือ c เดียวเนาะ เพราะว่าเป็นค่า c ที่เราต้องการหา 38 ลบ 32 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 6 นะ 6 ส่วน 9 แล้วไปคูณอะไรนะคะ คูณ 5 เจ้าก้อนเนี้ยครูทำได้ 6 ส่วน 9 แล้ว 5 ครูก็ย้ายไปคูณแค่นั้นเองนะคะ ตัดทอนได้ไหม อันนี้ตัดได้ 3 2 เป็น 6 3 3 เป็น 9 ฉะนั้นมันหารไม่ลงตัวแล้วก็จะเหลือค่า c เท่ากับอะไรคะ 10 ส่วน 3 หรืออะไรคะ 3 เศษ 1 ส่วน 3 หน่วยเป็นอะไรคะ องศาเซลเซียสนะคะเขียนย่อๆนะคะ แล้วก็ตอบเลยค่ะ ตอบ c เท่ากับ 10 ส่วน 3 หรือ 3 เศษ 1 ส่วน 3 องศาเซลเซียสค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับข้อ 1 นะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูข้อ 2 ค่ะ ข้อนี้เขาบอกว่าเมืองไอซ์มิกนะคะในกรีนแลนด์มีอุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็งตลอดทั้งปีเลย ซึ่งอากาศเย็นจะเก็บความชื้นได้น้อย ทำให้ปริมาณน้ำฝนที่ตกเนี่ยมีน้อย ในเดือนธันวาคมเมืองนี้มีอุณหภูมิเฉลี่ยประมาณลบ45 องศา โอ้โห นักเรียน อุณหภูมิติดลบแสดงว่าไงคะ หนาวมากๆใช่ไหม ดีไม่ดีเป็นหิมะเลยเนาะ จงหาว่าอุณหภูมิดังกล่าวเป็นกี่องศาฟาเรนไฮต์ข้อนี้เขาให้ C มา เนี่ยเขาให้ C ถามหาอะไรคะ ถามหา F ถูกไหมคะ ถามหา F เพราะฉะนั้นเราก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ วิธีทำ เขียนตรงนี้นะคะ วิธีทำอะไรต่อคะ เดาจากสูตรนะคะ จากสูตร C ส่วน 5 เท่ากับ F ลบ 32 ส่วน 9 นะคะแทนค่า c ไปก่อน c เป็นลบอะไรคะ ลบ 45 ส่วนอะไรคะ เหมือนเดิมเนาะ ส่วน 5 เท่ากับ f ลบ 32 ทั้งหมดส่วนด้วย 9 อันไหนตัดทอนได้ตัดทอนก่อนเลยนะคะคุณครูแนะนำ 5 1 เป็น 5 5 9 45 อย่าลืมว่าติดลบอยู่ด้วยนะ เพราะฉะนั้นครูใส่ลบ 9 ไว้ตรงนี้เลยจะได้ไม่งงนะคะ บรรทัดต่อมานะคะ เราต้องการหาองศาฟาเรนไฮต์ก็คือหาค่า F เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามย้ายไอ้2ก้อนนี้ไปอีกฝั่งหนึ่งให้ได้ ทีนี้การย้ายนะคะ ย้ายตัวส่วนไปก่อน ส่วนคือ 9 แสดงว่า 9 หารอยู่ เราย้ายไปคูณ 32 เป็นไงคะ ลบอยู่ย้ายไปบวก เพราะฉะนั้นจะได้นะคะ ทางนี้เหลือลบ9นะคะ โอ้ ลบ9ย้าย9ไปคูณค่ะ แสดงว่าคูณ 9 จากนั้นทำไงต่อคะ ย้าย 9 ไปคูณเสร็จ จากนั้น ลบ 32 ก็ย้ายมาบวก ก็บวก 32 นะคะ เท่ากับอะไรคะ เท่ากับ F เอาครูกิ่งขามันติดกันอย่างเงี้ย หนูจะทำอันไหนก่อน วิธีการ ลำดับในการดำเนินการทางคณิตศาสตร์นะคะ คูณกับหารต้องทำก่อน จากนั้นค่อยทำบวกกับลบ ทีนี้ถ้าคูณกับหารมันอยู่ด้วยกัน ก็ต้องทำอันที่อยู่ด้านซ้ายก่อน ถูกไหมคะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ตัวนี้สังเกตว่ามันมีคูณก่อน คูณกับบวก เพราะฉะนั้นเลือกทำคูณก่อน 9คูณ9ได้ 81 แต่เนื่องจาก 9 ไปคูณกับลบ บวกคูณลบได้อะไรคะ ลบนะคะ ได้ลบ 81 บวกกับ 32 เท่ากับ F นะคะ โอ้โห ครูมีการบ้าน เขียนโพยการบ้านไว้ ย้ายลงมาก่อน ฉะนั้น F เดียวค่ะ หรือองศาฟาเรนไฮต์ ลบ 81 ไปบวกกับ 32 สังเกตว่าขั้วลบเนี่ยมันมากกว่า แสดงว่าคำตอบเนี่ยมันต้องได้ลบแน่นอน ใช่ไหมคะ แต่ลบอะไร เราก็นำ 81 ไปลบ 32 ค่ะ 81 ลบ 32 11 ลบ 2 เหลือ 9 อันนี้เหลือ 7 7 ลบ 3 เหลือ 4 แสดงว่าได้ลบ 49 ถูกไหมคะ ฉะนั้น F ก็จะได้ลบ 49 ข้อนี้จึงตอบอะไรคะ ตอบ F เท่ากับลบ 49 แค่นี้เองค่ะนักเรียนตอบแล้วค่ะ การบ้านนะคะ การบ้าน สรุปก่อนเรื่องนี้ ความจริงยากไหมการเปลี่ยนหน่วยอุณหภูมิ เพียงแค่นักเรียนจำสูตรนี้ได้ใช่ไหมเนี่ยจำสูตรนี้ได้นักเรียนก็ทำได้แล้วจริงไหมคะ การบ้านนะคะ แบบฝึกหัด 2.4 หน้า 123 ข้อ 1 กับข้อ 2 นะคะ ข้อ 1 กับข้อ 2 โอเคค่ะ หวังว่านักเรียนจะเรียนเข้าใจเป็นอย่างดีนะคะ ใครมีคอมเมนต์หรือสงสัยตรงไหนก็คือ ทักมา inbox ส่วนตัวก็ได้หรือ inbox กลุ่มของเราก็ได้นะคะ คนที่ยังไม่เคลียร์การบ้านรีบเคลียร์นะลูก เพราะว่าตอนนี้คุณครูกำลังเร่งดำเนินการแบบฟอร์มรับส่งงาน เพื่อที่จะให้ผู้ปกครองเซ็นอยู่ เปิดเทอมนี้นะคะ ไม่ใช่เปิดเทอมสิ เปิดหลังจากลดมาตรการโควิดเนี้ย คุณครูจะต้องเอาไปให้ผู้ปกครองของเราเซ็นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากความรับผิดชอบให้พวกเรารับผิดชอบกันมากๆนะคะ ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะคะ ไม่ขี้เกียจนะ สำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะ